แนวที่ว่าง เอียงนิดนึงนี่แนวนี้ ตรงสะโพก ล็อกไว้เนี่ย ดูแนวปืนให้ตรงให้ตรงนี้ด้วยนะให้ตรง ปึ๊บเอาเลยเนี่ยดูไหมถอยมาหน่อยก็ได้ไม่ต้องกลัวเราไม่มีทางโดนท่านหรอกแล้วมือนี้ยกสูง ยกสูงไว้เลยอย่างเงี้ย บิดไปดิทางบิด หันมา ตุ้มล็อกไว้เลยตุ้มตุ้มนะอุบไกลด้วยนะ จะได้เร็วเข้าใจยัง ปึ๊บมือยกสูงไว้ถ้าไม่ดีก็เอาไว้นี่เลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยอุบไกลด้วยนะ ลองดูใส่กระสุน หันตรงนี้จะได้เห็นมือ ข้างก่อนเอาไว้ข้างก่อน ถูกต้องให้ปากลำกล้องขนานนะให้ตรงนะบิดตัวก่อนบิดตัวก่อน เดี๋ยวพอบิดตัวไปก่อนบิดตัวพอหันมาก็เอาเลยพร้อมเลยใช่ไหมเนี่ย เอาเลย ได้เหมือนกันแต่ล็อกปืนไม่แน่นเข้านะ